สิบกว่ากลางครับมาสิบปีแล้วมาสิบปีสิกปีเดี๋ยวไม่มาในโควิดน่น่ยุดมาสาปีแล้วโควิดสนิทน่ไมิตามไมโควิดเ่่ไม่ไปย่ไม่ไปไม่ปไโเลยติ่โควิดวีช่ไม อินเดีโควิดไมมีโควิดโควิดกูทนอเยโควิด <laughs> ่ม um ี huh. ่านติต ah. mm ัวไม่มาโควิดระวังนะสักเราบอกว่าแดมัน่ม